ไม่มีอะไรมากกว่านี้เลย เพื่อนครับ เรื่องมาแล้วก็เป็นแบบนี้นะครับ แบตเตอรี่กับสวิตช์นะครับที่เห็นอยู่นี่นะครับ ข้างในนั้นก็เป็นมอเตอร์เพื่อที่จะหมุนใบพัดนะครับ วงจรก็มาแล้วครับ ขั้วลบสีดำนะเข้าไปที่มอเตอร์แล้ว แล้วก็สีแดงก็มาผ่านสวิตช์นะครับ สวิตช์ไม่เป็นไรด้วยนะครับ ถ้าสวิตช์มีปัญหาเนี่ยเราช็อตแบบนี้นะมอเตอร์หมุนเลย นี่ไม่ใช่นะครับ ก็เป็นอยู่ข้างในเนี่ยพอดีผมไม่มีอะไรนะครับเพื่อนพวกนี้ถ้าได้ซ่อมมันก็จะเป็นการซ่อมซ่อมอะไรอีกทีนึงฮะหาอะไรทดแทนผมไม่มีนะครับลองแกะพิสูจน์ดูนะครับว่าจะเป็นเพราะอะไรนะครับ โอ้ใบพัดก็เป็นแบบนี้เนาะดูแบบเท่เลย หมุนออกเนาะน็อตเยอะมาก สวิตช์ไม่เป็นไร เป็นที่มอเตอร์แน่ๆเลย มอเตอร์ก็ฝุ่นเยอะมากนะครับ อาจจะเป็นที่ฝุ่นนี่ก็ได้ มันอาจจะเข้าไปข้างในนะ ลองหมุนดูสิหมุนดูสิเออหมุนเพื่ออะไร หมุนให้ฝุ่นออกครับ บางทีมันมันมีฝุ่นเข้าไปข้างในเนี่ยเพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวเป่าฝุ่น เป่าฝุ่นแล้วฝุ่นมันเข้ามาข้างในนี่แต่มันหมุนดีอยู่นะเนี่ย เห็นไหมครับ ฮะมันหมุนดีมันไม่ได้เหนียวอะไรเลยนะดูแล้วเนี่ยมันก็มองเข้าไปข้างในนี้ได้นะเพื่อน แปรงถ่านก็สวยนะ สายมันขาดในแถวนี้ป่ะนะครับ กดสวิตช์แล้วมันไม่ได้ ต่อจัมสวิตช์มันก็ไม่ได้ ปกติแล้วจัมสวิตช์มันหมุนเลยนะ เพื่อนครับ ผมก็เป่าฝุ่นนะครับ ฝุ่นก็เยอะอยู่นะครับ เป่าทางด้านนี้ก็ออกไปด้านนี้ เป่าด้านนี้ก็ออกมาด้านนี้ ฝุ่นเยอะนะครับ ทีนี้ก็ทำการมองดู มองดูแปรงถ่านเขานะครับ มองเข้าไปข้างในเนี่ยครับ ใช้เลนส์ขยายหน่อยนึง สายตาก็ไม่ค่อยจะดีแล้วก็ใช้ส่องดู แบงค์ถ่านก็สวยงามครับ สวยงาม เพื่อนครับทำความสะอาดหน้าตัวนี้ให้เรียบๆนะครับ ให้เรียบๆดูการเป็นสปริงก็ดีอยู่แต่ผมจะประกอบเข้าไปนะครับ แล้วก็มาลองอีกทีนึง ปัดฝุ่นแถวๆนี้ออกนะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับ ใช้งานได้หรือไม่นะครับ เพื่อนครับ ผมวัดแบบนี้มันไม่เจอนะ ก่อนที่จะทำการแกะนะครับ แต่ตัวนี้นะครับ มันเป็นแบบนี้นะ คือวัดค่าโอห์มตรงนี้ไม่มีเลยนะครับ ประกอบเข้าไปนะครับ ลองหมุนดูนะครับ หลุดไหมนะครับ ไม่หลุดนะครับ ไหมครับ ได้อยู่นะครับ มอเตอร์นี่ผลิตไฟฟ้าได้เนี่ย ลองหมุนดู อุ๊ย มีแรงดันออกด้วย <laughs> อ่ะ เดี๋ยวผมประกอบเข้าไปครับ ก็น่าจะเป็นที่แปลงถ่านครับนี่แหละ ลองนะครับ ใช้งานได้นะครับ หากจะลองว่าสวิตช์มีปัญหาหรือไม่ก็อย่างนี้ก็ได้ เห็นไหมครับ อ่ะ ได้ได้ได้ ใช้งานได้ ประกอบเลยครับ
สาเหตุจากฝุ่นนะ ฝุ่นเข้าไปในแปรงถ่าน อันจูรูอยู่ว่าต่อไปนะครับ ก็มอเตอร์หากเสียมีขายนะครับ ตลาดออนไลน์ Shopee Lazada เยอะแยะมากมายนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะ ก็เลยทำความสะอาดแปรงถ่านก็ใช้งานได้ดี
จบคลิปวิดีโอนี้ไว้ หากเพื่อนมีเวลาก็ดูคลิปอื่นต่อได้เลยครับ สวัสดีครับ